สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงค่ะสำหรับวันนี้ค่ะตรงกับวันที่ 7 มิถุนายน 2564 ค่ะวันนี้ขออัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับท่านที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะซึ่งหนึ่งในมาตรการในการช่วยเหลือจากทางภาครัฐเนี่ยที่เขาออกมาก็คือจะมีการช่วยเหลือกลุ่มคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะจำนวนเงิน200 บาทเป็นระยะเวลา 6 เดือนนะคะซึ่งวงเงินรวมนั้น 1,200 บาททีนี้นะคะท่านไหนนะคะที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะประสงค์ที่จะใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสที่3นะคะก็จะต้องคืนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะแล้วก็ไปลงทะเบียนในคนละครึ่งเฟสที่3วันที่14มิถุนายน2564ค่ะซึ่งวันนี้นะคะวันที่7มิถุนายน2564นะคะเป็นวันสุดท้ายค่ะที่ทางรัฐบาลนะคะเปิดให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตัดสินใจว่าจะคืนบัตรและสละสิทธิ์นะคะเพื่อไปรับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่3หรือไม่นะคะนางสาวกุลยาตันติเตมิตรนะคะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็ได้เปิดเผยนะคะว่าหากผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประสงค์จะรับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งระยะที่3นะคะจะต้องสละสิทธิ์การเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะโดยขอให้นำบัตรมาคืนที่กรมบัญชีกลางหรือสำนักงานคลังจังหวัดภายในวันที่7มิถุนายน 2564 ซึ่งก็ตรงกับวันนี้นะคะเพื่อไม่ให้เกิดการรับสิทธิ์ซ้ำซ้อนระหว่างโครงการค่ะซึ่งการคืนบัตรดังกล่าวนะคะจะถือเป็นการสละสิทธิ์ไม่สามารถรับสวัสดิการผ่านบัตรได้นะคะหากผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคืนบัตรหลังวันที่7มิถุนายน 2514 เป็นต้นไปนะคะจะไม่สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่3ได้และโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ได้ค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะก็ยังพอมีเวลาตัดสินใจนะคะในเช้านี้ค่ะว่าท่านจะเข้าร่วมในโครงการคนละครึ่งเฟสที่3หรือจะใช้ในวงเงินที่เขาจะให้สิทธิ์คุณอยู่แล้วนะคะในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือถ้าสละสิทธิ์ในบัตรคนจนนะคะท่านก็จะต้องไปลงทะเบียนใหม่ค่ะในวันที่14มิถุนายน 2564 นะคะในโครงการคนละครึ่งเฟสที่3ที่ www.konlakhrueng.com ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะอันนี้ทางรัฐบาลเขาก็เปิดโอกาสค่ะว่าใครนะคะที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งแล้วนะคะก็ไม่สามารถที่จะรับสิทธิ์บัตรคนจนได้เพื่อป้องกันการรับสิทธิ์ซ้ำซ้อนนั่นเองค่ะ